โอเคทุกคน ก็เมื่อคืนเราเคี่ยวแล้วก็ อ่า ตั้งไว้ให้เย็นในหม้อนะ แล้วมันก็จะได้ออกมาเป็น เนี่ย เช้ามาเราก็เอามาบรรจุใส่ขวด นี่ขวดแก้ว นี่เป็นไซรัปที่เรากำลังวางแผนจะ มันชัดอยู่ใช่ไหม วางแผนจะทำ อ่า สินค้าตัวใหม่ เราจะขายแบบนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเอาให้เพื่อนดูว่าฟองลักษณะเมื่อคืนอ่ะ มันจะได้ไซรัปที่ความเข้มข้นประมาณไหน จะหยด จะหยดไหม ไม่รู้ ถ้า ถ้าช้อนอยู่นี่ ชัดไหม
ช้อนฉัน
โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นขวดที่มันไม่เต็ม เอาไว้กินเองอันนี้ ใส่กาแฟได้นะทุกคน กาแฟดำ กินกับขนมปัง ใช้แทนน้ำผึ้งได้ กลิ่นหอมมาก บอกเลยไซรัปจากน้ำอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ของเรา มันจะหนืดประมาณนี้นะทุกคน นี่ ชัดไหม ประมาณนี้ให้หยดให้ดู อยากเห็นหน้ากล้องเลยอะ อยู่นี่ไหม นี่ไหม
ได้
ได้นะ
ได้
จะหนืดประมาณนี้นะทุกคน นี่ นี่ หอมฟุ้งเลยตอนเนี้ย เออ ส่วนตัวแล้วชอบเอา เอาใส่ก๋วยเตี๋ยว แต่มันจะใส่เยอะหน่อย เพราะว่าเป็นคนกินน้ำตาลเยอะ แบบนี้ มันต้องลองอ่ะ มันอธิบายไม่ถูก เอาไปต้มน้ำกระท่อมได้ด้วย <laughs> ใช้แทนน้ำผึ้งอ่ะทุกคน นี่ ยังไม่มีราคานะ อันนี้เราแค่เป็นตัวอย่างให้เพื่อนดู เพื่อพา พาเพื่อนมา อ่า เคี่ยวว่าฟองขนาดไหนที่จะได้ไซรัปประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากได้ข้นหนืดๆกว่านี้ก็ปล่อยฟองเลยออกไปอีกจากในคลิปเรานะ โอเค ก็ขอจบคลิปการทำ อ่า ไซรัปจากน้ำอ้อยคั้นสด สายพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์ไว้เท่านี้ ถ้ามีสายพันธุ์อื่นๆเราก็จะพาเพื่อนมาดูอีกที วันนี้ขออนุญาตไม่เทสบิก เดี๋ยวคลิปมันจะเกิน อ่ะ โอเค จบคลิปไว้เท่านี้แหละ นี่ถ้าแต่ถ้าใครสนใจอยากซื้อก็ซื้อได้นะ อันนี้คลิปนี้เราขาย <laughs> เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวกำลังจะตั้งราคากัน ขอดูคำนวณปริมาณกับต้นทุนก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ไซรัปน้ำอ้อยจบแล้ว บ๊ายบาย